ชาวสะบาีทสานผู้ชมมานี้นเขาว่าเบื่องเกี่ยวกับโครงการก่อสร้สางอยู่ทีประเทศเล่าเฮาอีกสิ้นเคยซึ่งแบบมาในตอนนี้ที่ว่าควบเป็นไปได้ในการศึกษาสำรวจเส้นทางด่วนนับแต่นคนวิงจันทร์ถึงเมืองปากซ่ถือว่าสำเร็จเส็จสิส้นแล้วจากแนบุโซมัาง,ง,งทีคลิปที่ผ่านมาที่ข้าพเจ้าเองก็ได้นำเสนอพา่านผู้สมไปเบิ่งโครงการขย้ายเส้นทางและก็ก่อสร้างเส้นทางเด็กที่13ไต่ ระว่างเมืองปากกืมของนครวิงจันทร์ถึงเมืองปากสัน้นแขวงบริคำใต้ขห็นในว่าในตอนนี้กำลังมีการขุณเขียวในการกอร่อสารขยายเส้นทางเติมเส้นทางนางกาวนี้ถือว่าเป็นเส้นทาง13ไตเป็นเส้นทางหลวงถือว่าเป็นเส้นทางแห่งยุทธศาสตร์อีกเส้นทางหนึ่งเป็นกระดูกสันหลังของ13ไตทางสายไตแลว้วนอกจากนั้นก็ยังมีเส้นทาง13เหนือเส้นทางสายเหนือก็มีการกอร่อสารเสียเดียวกันนับตั้งแต่ นครวิ่งจันทร์เขตเมืองนาไซทองจนถึงเมืองพลนฮงแขวงวิ่งจันทร์เห็นได้ว,ว่าในปัจจุบนันนี้มีความสําเร็จความขืบหนาไปหลายกวา่า7 0็ปเปร็นเที่พอใจแล้วสนันโครงการในการก่อสร้สางเส้นทางว่าจะเป็นทางถนน13ใต้ไตหรือว่า13เหเนื้อร้วนแล้วแต่เป็นกรุสั้นหลังของสาบนะครากว่ามีการปรับปรุงก่อสร้สางขยายเส้นทางให้กว้างขว้างขึ้นและก็มีการไปมาสะดวกสบายโดยเฉพาะแมนสองทางจราจรก็คือ ไปสองสองทางจราจรกับสองสองทางจราจรร่วมแล้วจะมีอยู่ทีสี่สองทางจราจรไปกับถือว่าเป็นเส้นทางทีได้มาตรฐานาหากมีการก่อสร้สางสําเร็จเจตไห้พ่อเมย์พัทาุนมีความสะดวกสบายในการไปมาหาสูกันขาขายระหว่างบานต่อบานเมืองต่อเมืองและแขวงต่อแขวงปีเฮาเบิง่งโครงการก่อสร้สางเส้นทางด่วนเส้นทางด่วนก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เป็นตัวเลือกของการเดินทาง จะเป็นเส้นทางด่วนหรือว่าเส้นทางธรรมดาเส้นทางทั่วไปหรือจะเอื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นทางหลวงล้วนแล้วแต่ว่ามีจุดดีทั้งนั้นเพราะว่าเหตุให้ผู้คนไปมาสะดวกสบายและกันนอกจากนั้นก็นยังจะเหตุให้เฮ้ามีทางเลือกหลายขีนที่จะเดินทางเหตุให้มีการตัดสินใจไปมาสะดวกอยากไไ่าไปวหาเมื่อวก็ไปใส่เส้นทางด่วนอาจจะเสียงเงินแต่ก็น่นาจะพ่แพงเกินไปหาคุ้มเฮ้าก็สาม,มารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ต่ถ้าหากว่าเฮาบ่อยากเสียงเงินคาทางดวนเฮาเองก่อสามารถไปทั้งในที่13ไต่หรือว่าเส้นทางในที่13เหนือก็จะไปได้เส้นเดียวกันและก็สะดวกสบายแน่นอนในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่เฮาเห็นและกด้ไปสัมผัสมาตัวจริงแล้วในการก่อสาาร้างแลกขยายเส้นทางเจ้าที่ว่าหลายปีสําหรับการสํารวจเส้นทางด่วนระว่างนาครันวิ่งจันทร์เมืองปากเซ่ลาสุดลาเทียนทมามก็ได้ได้งานให้ฮ้วา สำเร็จการศึกษาความเป็นไปได้ทางด่วนแต่นักคนวิ่งจันทร์าปากเซถือว่าเป็นเส้นทางด่วนสายหม่ที่เชื่อมต่อนักคนวิ่งจันทร์าแขวงจำาสักไก่เขาซูควบเป็นจริงแล้วหลังจากมีการศึกษาความเป็นไปได้ในีครับผ้นสาเร็จการศึกษาและสํารวจออกแบบเส้นทางด่วนจากวิยงจันหาปากเซมาหอปัจจุบันนี้แม้มีการออกแบบสํารวจสําเร็จ สำหรับบริษัทที่ออกแบบสำรวจแมนลำเนินโดยกลุ่มบริษัทดวงเจริญก่อสร้างเส้นทางดวนดังกล่าเจริ่มจากนาครวิมินทร์ออกจากถนนสีหอยาสิปีไปตามเส้นทาง13ไตประมาณ6 1หอย17กิโลเมตรจะอีกตามการพัฒนาทางดวนจะได้รับการก่อสร้างในได้ยะหาขั้นตอนส่วนว่าได้ยาที่1จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ1 6เกิม เริ่มต้นจากนครวิงจันทร์หาเมืองปากซันแขวงบุรีคำไต้ส่วนในยาทีสองจะไปเทิงท่าแขกอีก1นึ่งกิโลเมตรส่วนในยาที่3แมนออกจากท่าแขกไปหาเมืองเซโนซึ่งมีความยาวทั้งหมดอยู่ที่1นึ่กิโลเมตรแล้วในยาที่4แมนจะเริ่มแต่เซโน่ในาทาง1นึ่งหกิโลเมตรส่วนในยาทีห้าในขั้นตอนสุดท้ายกระสังสินทางด่วนไปเทงตัวเมืองปากเซ สำหรับสินทางด่วนที่จะกออ่อส้างไตนโค้วิจันทร์หาเมืองปากซีแมนนี่แผนที่จะสั่งสินทางด่วนโดยผ่านหลายแขวงังนี้ 1. สินทางด่วนแมนจะเดินผ่านแขวงมือคำไส่สจะเดินผ่านแขงวงคามวนสาแขวงสวรรน์เขตก่อนทีจะหอดแขวงจะมัสักรัฐบาลลาวกำลังปรับปรุงสินทางรถไฟของประเทศในวางแผนที่จะส้่งทางด่วนหลายขึ้น เพื่อปรับปรุงการค้นทรงและสวยเดือเป่าไม้ไห่เล่าไกายเป็นประเทศเชื่อมต่อทางบกนอกจากนั้นท่านล้านแสงอภรรห้องรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและค้นทรงในไใบ้บทสรุปเบียุงานการพัฒนาเส้นทางใน3ปีที่ผ่านมาที่กองประชุมของคณะโยธาธิการในค้นทรงโดยท่านไฮฮูวาโครงการก่อสร้างทางด่วนได้ยาทั้งอิฐระหว่างนครวิมิจันทร์หาเมืองบอเตน แขงวงด่วนนำท่าแมมนได้างสำเร็จในดะยาเส้นทาง1 0 9 1 2กิโลเมตรระวังนครอดีวิ่งจันท์หาเมืองวางเวียงของแขวงวิ่งจันท์ส่วนทางด่วนระวางเมืองบ่อเต้นหาเมืองหวยทรายแขวงบ่อกแก้วได้มีการสำรวจความเป็นไปได้และมีแผนการออกแบบละเอียดการศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้างเส้นทางด่วนเวียงจันทร์ปากเซผาคที่123่และีแต่บทบนันทึกความเข้าใจในภาคที่หา ได้ถือยกเลิกเนื่องจากผู้สัมปทานบ,บ่ปฏิบัติตามระเบียบการส่วนโครงการทางด่วนสายใหม่ก็ยังได้มีการวางแผนที่จะมีการเชื่อมต่อสายพัวพันธมิตรภาพระหว่างลาวและไทยส่วนสินทางด่วนที่3มแม้เริ่มต้นจากเมืองท่าแขกแขวงคำนวนไปหาไซเดนเวียดนามนอกจากนั้นยังมีโครงการแผนการก่อสร้างสินทางด่วนระหว่างเมืองปากสั้นแขวงบรีคำไต้หาไซเดนเลาวเวียดนาม กำลังศึกษาควบเป็นไปได้สำหรับโครงการทางด่วนระหว่างบานทางงอนเมืองใซทานีนาคนวิงจันทร์ในบานสังขาลาดเมืองโทรคมเขววิงจันท์ส่วนในยางสามปีพันมากระทรวงโยธาธิการและค้นทรงไอซุ้มใสพัฒนาเส้นทางเพื่อปรับปรุงการเสรื่อมจอดกับบรรดานประเทศในภาคพืนนน้นในในต่อหน้าในนั้นเส้นทางในที่13เนือ้อระหว่างซีเกิดนะครับพูโฮงนะครับการยระรับหัวปากสั้นบึงการ ลนก่อนตู้หวยแก้วในครับการปรับปรุงในนะครับการปรับปรุงเส้นทางอื่นๆขึ้นในทวประเทศนอกจากนั้นกระทรวงดังกล่าวก็ยังได้ยกระรับทางหลวงแห่งศาสตร์เด็กเก่าจากเมืองไกโซนพมิหารฮาเซโนเขียไซเดนเล่าเวียดนามการศึกษาควรมนไป,ไปได้เกี่ยวกับการยกระรับทางหลวงแห่งศาสตร์เด็กที่8ปดในสำเร็จโครงการสวยเรือจากองค์การัวมมือสากลหรือว่าซอเการ์ดองค์การคอยกา ในขณะที่การศึกษาการสำรวจเส้นทางหลวงแห่งสาตดที่12แม่นะครับทุนช่วยเหลือจากองค์การหัวมือเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านหรือว่านีดานอกจากนั้นแล้วในระยะ3ปีผ่านมาการยกรับเส้นทาง6กเล่นจากเปียงไ้หานำซอยละเส้นทางที่ 6A จากหาลองหา,งหาสะสเบิลแขวงหัวพันนะครับทุนสนับสนุนจากธนาคารพัฒนาอาซีนหรือว่า ADB โครงการอยอมรับสินทางเรียกซีบีจากเมืององซาแขวงเซยบมุรีห้ามเมืองเซียงแม่นแขวงบัวบางนะครับการสนับสนุนจากองค์การนีดาในการยอมรับสินทาง2.63 1 3รหหว่างทาปังท่องหาตุ่มล่างแควงสวรรคเขตแม่นะครับขึ้นช่วยเหลือจากกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมจีนเนื้อหรือว่าโนริงโก้ขัวสองแหงได้ถึกสร้างคืนตามสินทางแหงซาที่เก่าแขวงสวรรค์ญญเขตขัวสีบ่งไฟในขัวสีกอง เป็นตนขั้วขาลำกลวยของเญียบุรีสองแหงขณะนี้ขั้วมิตรภาพเ่าไทยแหงที่หาแต่เมืองปากซัคหาบึงการของประเทศไทยแม้ยังอยู่ขันตอนของการก่อสร้สางแต่ยังมีขั้วทีกําลังก่อสร้สางหม่อยู่ทีแขวง่อกแกวเติมอีกส่วนทางด่วนสายไต้นครวียงจันทหานคนปรปากซีแ,แขวงจำปะสักไก่กะถึงการสินสุดการรอคอยของผี่นองชาวผักใต้ของประเทศลาวล่าลสุดบริษัทดวงเจริญก็มีการออกแบบเป็นที่สาเร็จเซจสิน้น สำหรับเส้นทางด่วนจะมีหนาทางควมกวองอยู่ทีเ23เมตรมี42ซองทางจราจรและก็มีซองสุขเซอร์หนึ่งองทางจราจรออกแบบเป็นมาตรฐานสันหนึ่งของอาเซียนในสากลโดยออกแบบมีความไวยู่ทีแปดห้าห่หอยเซาิโลเมตรต่อสวโมงซึ่งจุดเริ่มต้วนเป็นอยู่ทาง4 5 0ปีเขตทาบุกท่านาแดงเวียงจันดลจิสติกพาร์คสำหรับการก่อสร้างจะคูขนานไปกับเส้นทาง13ไต กำลังมีการปรปับปรุงในส่วนไปแขวงบริคําไซในปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าโครงการนี้ก่อสร้างสำเร็จจะเสื่อมจอดกันแล้วการเดินทางไปมาฮัซุกันจากคนครวิจันทร์ถึงเมืองปาคเซที่น้ำใสเส้นทางปกติประมาณ8-50ชัส่วโมงจะเรือเพียงแต่45หาส่วโมงเท่านั้นส่วนบรรดาแขวงทางผ่านเส้นแขวงบริคําไซจากสองส่วโมงรึ่งจะเรือเพียงแต่1ชั่สวโมงแขวงขมวนเมืองทาเตจากโคกส่วโมงก็จะเรือเพียงแต่สชม่วโมงเท่านั้น สำหรับแข้งสมรรเขตจากการเดินทางไปมาประมาณ8ชั่วโมงก็จะเลือเพียงแต่354สชั่วโมงเท่านั้นส่วนแข้งสารวันเองเวลาการเดินทางก็จะลดลงถึงครึ่งหนึ่งเสียเดียวกันนอกจากนี้ถ้าหากมีการก่อสร้างสมเร็จเสร็จสิ้นในเปิดน้ำใสยางเป็นทางการก็จะมีการลดคาร์บอนเฮียนประหยัดพลังงานเวลาละหักซาสิ่งแวดล้อมในน้ำเติมอีกส่วนว่าโครงการจะเริ่มก่อสร้างวันเดือนปีเท่านั้นฮากกจะม่คอยติดต่างมเมืองน้ำกัน ถ้าหากว่ามีขา่ขาวข้าวอัปเดตความคืบหนาา้นาของโครงการก่อสร้างเฮาก็จะบาได้งานใน้ท่านผู้ชมนะครับผูโดยทันทีขอบมุกขอบใจท่านวาการที่ติดตามรับค้มขอบใจสนับการกดไลค์กดแ like, ชร์กด Subscribe ขอบใจสหรับการคอมเมนต์ที่ส,สั่งรค์สบายดีขอบใจที่ท่านที่ติดตาม,มขอบใจที่ทานกด Subscribe y o u t u b e ขอบใจที่ทานกดติดตาม Facebook Page กีน่อย c h a ช n e l